คือหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับสำหรับพระเกจิคณาจารย์ที่สักเพดานปาก นี่คือหลวงปู่พา วาจาสิทธิ์ แห่งวัดฮ่องแฮอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันท่านอายุ 95 ปีพรรษา 40 ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ เป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้เรืองเวทแห่งจังหวัดร้อยเอ็ด สามารถกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ เป็นพระนักพัฒนา เป็นพระผู้ที่เมตตาแก่ลูกศิษย์ทั้งหลาย สำหรับวัตถุมงคลของท่านมีผู้นำไปใช้และเกิดประสบการณ์มากมาย เชิญชวนมากราบไหว้ขอพรครับ และท่านเป็นเกจิหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่สักเพดานปาก ท่านกล่าวว่าสักคาถามะอะอุอุมะอะครูบาอาจารย์ท่านสักไว้ให้ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์และไม่มีเกจิคณาจารย์ท่านไหนที่สักเพดานปากเหมือนท่าน หากใครมีโอกาสเรียนเชิญไปกราบไหว้ขอพรได้ครับ
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สาธุ